โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยวันนี้ท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม My Voice Zoo เป็นเกมที่เราจะต้องพากย์เสียงให้กับสัตว์ต่างๆ ที่อยู่ในสวนสัตว์ของเราอะนะ ก็เออเกมแบบนี้ผมชอบมากเลยนะครับ อ่าเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม มาเล่นไงเนี่ยหืม เราทำอะไรก่อนฮะและเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับ ซึ่งดีมากๆเลย โอเค มีรายชื่อสัตว์นะครับผม ตอนนี้เรามีอยู่ สิบ บาท โอเค งั้นรับเลี้ยงเลย ไอตัวนี้คือเอ่อคือคือเบ็ด อ๋อ นี่ครับผม เราต้องพากย์เสียงให้เป็ดของเรานะครับ สัตว์ทุกตัวเราต้องเป็นคนพากย์เสียงเองนะ งั้นผมขอ เอ่อตั้งชื่อก่อนแล้วกันนะ ชื่อว่า โอ้ย มา เดี๋ยวผมพากย์เสียงเลย โอ้ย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  เดี๋ยวลองฟังครับ โอ้ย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  Nope. ผมว่าเอาเสียงไก่ปกติดีกว่า มา ไหนลองดูดิ กูว่าเป็ดป่วยแน่เลย แล้วมันจะร้องอย่างนี้ไปเรื่อยๆ โอเค ไหนดูซิว่าเออเรามีเงิน หกสิบห้า บาท เราซื้อตัวไหนได้บ้าง โอ้ ตัวนี้นะครับผม เมื่อคืนนอนไม่หลับก็รู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันคืออะไรอ่ะ โอ้ย แกะ โอเค เดี๋ยวตั้งชื่ออ่าแกะตัวนี้ชื่อว่าพี <laughs> แล้วน้องพีชอบพูดว่าอะไรวะ
บาบาบอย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 
จัดไป ไหน
บาบาบอยบาบาบอยบาบาบอยบาบา บาบาบอยบาบาบอยบาบาบอยบาบา
เอาอีกรอบหนึ่งรอบหนึ่ง
บอย
บาบอยบาบอยบาบอย
บาบา
แล้วก็บอกชอบเกมนี้กูรักเกมนี้ อ่าไหนดูซิตอนนี้เรามีอยู่ร้อยห้าสิบกว่าเลยนะทุกคนนะ ไอตัวนี้ผมทายว่ามันน่าจะเป็นเม่นนะ จัดไป เฮ้ย ตัวนี้คือแพะว่ะ อันนี้จะตั้งชื่อว่าพี่คิมกันแล้วกันนะ อ่า แล้วพี่คิมชอบ ร้องว่าอย่างนี้ครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จัดไปพี่คิม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เราสามารถย้ายได้ด้วยเหรอ
บาบาบอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราอยู่ใกล้กันปะเดี๋ยว
บาบาบอยบาบาบอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บาบาบอยบาบาบอยบาบาบอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรวุ่นวายเลยเว้ย โอเค เราเลี้ยงตัวต่อไปดีกว่า อันนี้ชื่ออะไรเฮ้ย สุนัขจิ้งจอก เฮ้ย เรื่องล่าสุดนี่ซูโทเปียนี่ เออ ผมจะตั้งชื่อว่านิกแล้วกันนะ อืม แล้วก็จิ้งจอกมันร้องว่าไงนะ เออ นิ่ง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 อันนิ่ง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  What does the fox say? ผมเอาชื่อตามเองเลยจัดไป มาต่อไปครับผม กูรู้เลย ไอ้นี่มันต้องร้องยังไงดูกูตั้งชื่อก่อนเลย
ถึงเลยครับโทษทีนะที่พวกกูโก ถึงเลยครับโทษทีนะ
ทุกคนเคยดูเพนกวินโกโรโกโสไหมนั่นแหละ
อ๋อฮะโทษทีนะที่พวกกูโกมึงถือฟอยล์ดูดมาดูดไอแต่กูหยิบไฟแช็กถือบ้องดูดโจ
เพนกวินโกโรโกโสเฮ้ยเดี๋ยวนะกูจะไปยังไงอ๋อนี่ต้องไปตรงนี้เฮ้ย
โทษทีนะที่พวกกูโก
เดี๋ยวฟังเสียงเพนกวินดิ
ถึงเลยครับโทษทีนะที่พวกกูโก
โอเคครับผมต่อไปเป็นตัวเอ่อ เอ้ยวอลรัสเหรอ เสียงวอลรัสมันเอ่อวอลรัส บ๊อบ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  โอเคอุ้ยไม่ไม่เอาเสียงนี้ดีกว่าทุกคนเอาเสียงนี้ดีกว่า
Nope.
เออเสียงนี้ครับผมเสียงที่มันอ่าตบข้างๆตัวเองอันนั้นแมวน้ำเหรอวะเออช่างมาเถอะเอาเสียงนี้แหละ
โทษทีนะที่พวกกูโก
<laughs> อ่ะไหนดูสิ อันนี้น่าจะเป็นหมีไหมโอ้ยรับเลี้ยงได้พอดีเลยหมีขั้วโลกโอ้ my god หมีขั้วโลกหมีขั้วโลกดิจะร้องเพลงยังไงนะอันนี้ตั้งชื่อว่าบาสแล้วกันนะบาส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  <coughs> บาสชอบพูดว่ายังไงนะอ่าผมรู้แล้วบาสชอบร้องงี้โอ้ยพี่มันเอาผมอีกแล้วพี่เอ้ยโอ้ยพี่มันเอาผมอีก <laughs> และเสียงตัดไปเลยคืออะไร
Boy.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฝูงนี้ โอ้ยพี่
โทษทีนะที่พวกกูโก
อ่ะลองดิบาสบาสลองดิ โอ้ยพี่มันเอาผมอีกแล้วพี่เอ้ย <laughs> พวกบาสเนื้อหอม
โอ้ยพี่เลยครับโทษทีนะที่พวกกู
ไหนดูซิแถวนี้ก็จะเป็นซาวาน่านะครับน่าจะเป็นโซนต่อไปนะเฮ้ยมีอันนี้ด้วย มีเครื่องบินตกด้วยแฮะไปไปต่อครับผมปั๊มตังกันต่อตอนนี้เก้าร้อยนะครับ เดี๋ยวเราซื้อนี่เลย กวางเรนเดียร์จัดไปครับผม นี่แล้วก็กรอกชื่อเลยครับกวางเรนเดียร์นี้ร้องเอ่อจุกรู เอ่อกวางจุกรูแล้วกันจุกรูจุกรูจุกรู จุกรู อ่าประมาณนี้จัดไป จุกรู <laughs> กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยโอ้ยโอ้ย
เลยครับโทษทีนะที่พวกกู
จุกรูจุกรูจุกรู จุกรูเอาไปอยู่ใกล้ๆกันดิ มีขาวบาสบาสมาดิ โอ้ยพี่มันเอาผมอีกแล้วพี่เอ้ย เอาวางไว้ตรงนี้ทุกคน ให้มันอยู่ใกล้กันมากที่สุดโอ้ยพี่มันเอาผมอีกแล้วพี่เอ้ย
เลยครับโทษทีนะที่พวกกูโก
โอ้ยพี่มันเอาผมโคตร เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยเว้ย
โทษทีนะที่พวกกูโก
โอ้ยพี่
เย้
เสียงโคตรดังเลยเว้ย โอเคป่ะเดี๋ยวดูดิโอเค ต่อไปเป็นนกแก้วมาคอครับเออนกแก้วครับอันนี้ผมตั้งชื่อว่าบลูแล้วกันถึงแม้ว่ามันจะสีเออสีแดงโอเคบลูมันร้องว่าเออ อ่าจัดไป อ๋อมาคอยตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวเราไปตรงนี้เลยครับเออเอาเอามาไว้ เฮ้ยเอาว่ะบลูอืม อันนี้น่าจะเสียงปกติแล้วแต่พวกนี้คือแบบ
Baba boy, Baba boy, Baba boy.
ต่อไปน่าจะเป็นโซนนี้นะอ่าเดี๋ยวเรามาโซนนี้โอเคครับต่อไปเราซื้อได้แล้ว นกฟลามิงโก เฮ้ยนี่มันอ๋องเชนนี่หว่าอ๋องเชนอ่าอ๋องเชนมันจะต้องพูดว่าอะไร อะไร เออตอนที่มันคุยกับโปอะมันไม่ได้ยินนะจัดไปอ๋องเชน
อะไร อะไร
อะไร อะไร
Baba boy, Baba boy, Baba boy, Baba
เย้ เย้เย้กูชอบอ่ะ กูโคตรชอบเลยว่ะเอาละไหนด้วยพันสองเราสามารถซื้ออะไรได้บ้างโอ้โหแล้ว
Baba boy, Baba
โอ้โหรายชื่อสัตว์อย่างเยอะเลยทุกคนนะ จัดไปอันนี้อะไรครับนกฮูกเอ่อนกฮูกมันร้องยังไงอะ โคตรบูสต์ใหม่เลยเว้ยเดี๋ยวดูดิ อะไรเอออะไร ฮึบ อะไร อุ้ยอ๋อเราสามารถย้ายมาใกล้กันได้อ่างั้นจัดไปดีครับเอาละต่อไปนะครับอยู่ที่พันห้านะโอเครอเงินเราฟาร์มก่อนเอา เอาไว้ใกล้ๆกัน รวมทุกอย่างรวมทุกอย่าง
โอ้ยพี่มันเอาผมแล้วพี่เอ
อะไร อะไร เย้ เย้
โอ้ยพี่มันเอาผมอีกแล้วพี่เอ
เย้ เย้
โอ้ยพี่มันเอาผม
โอ้ยหูกูโอเคเราซื้ออันต่อไปครับผมอันนี้น่าจะเป็นนกอินทรีเฮ้ยนกอินทรีผมอยากร้องเหมือนไอเสียงของอเมริกานะครับผม ไม่รู้ว่าทุกคนหูแตกหรือเปล่านะจัดไป จัดไปนกอินทรี ผมเพิ่งหายไอมาครับผมหัวลอดทีมีปอดหลุดอ่ามาพันแปดครับตัวนี้ สิงโตแน่เลย ผมรู้แล้วว่าผมจะร้องยังไงไอ้สิงโตเนี่ยเออ สุดหล่อเออสิงโตสุดหล่อ อู้ อ้า อู้ อ๋อ อีกรอบหนึ่งเพื่อน อู้ อ๋อ โคตรหล่อเลย ไปอยู่กับไอ้แก๊งนู่นไหม โอ้โอ้โอ้หูกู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 
พี่มันเอาผมอีกแล้วพี่
สองพันเอ็ดไป เดโรแรดมาเลยจ้าโอ้เดโรแรดนี่มันต้องร้องแบบ ร้องแบบว่าไงจ้าหล่อนหืมอะไรจ้าหืม ว่าไงจ้าหล่อนหืมอะไรจ้าหืม ว่าไงจ้าหล่อนหืมอะไรจ้าหืม โคตรแรด ว่าไงจ้าหล่อนหืม หมูช้างอ่าเป็นช้างครับอันนี้ อันนี้เป็นช้างครับสมปองนะครับผมอ่านี่คือสมปองนะสมปองชอบร้องแบบนี้ฮะ
ต่อยกับกูเป้าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวได้นะครับ
กูโก กูโกอะไรเลยออกไป
ต่อยกับกูเป้าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวได้นะครับ ต่อยกับกูเป้าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวได้นะครับ
โอ้โห โคตร super boost เลยอ่ะ เหมือนแบบเราเดินเข้าไปในแบบ Discord วัยรุ่น FiveM อ่ะทุกคนลองดูนะ
เลยครับโทษทีนะที่พวกกูโก
อะไรจ้า
ต่อยกับกูเป้าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวได้นะครับ
โอ้ยพี่มันเอาผมอีกแล้วพี่ ว่าไงจ้าหล่อนหืมอะไรจ้าหืม
ต่อยกับกูเป้า
เสียงมันช่างไพเราะจริงๆครับ
ต่อยกับกูเป้าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวได้นะครับ
อะไรจ้า
ต่อยกับ
ว้า <laughs> เอาละครับใครชอบคลิปนี้นะครับผมกับสวนสัตว์สุดเกเรนะฮะกับประสานเสียงสุดหูแตกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับผมใครอยากให้ผมเล่นเกมเกมแบบนี้อีกนะกดไลค์ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์เลยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ครับ
ว่าไงจ้าหล่อนอะไรจ้า
ต่อยกับกูเป้าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวได้นะครับ